ฝนตกค่ะ อยากออกไปข้างนอก ไปที่โรงพิซซ่านะ ไม่มีคนเข็น ไม่มีคนให้บริการ รอก่อนเนาะ เว้ย นี่ขับมือเดียวนะคะเนี่ย <laughs> ซิ่งมือเดียว เดี๋ยวเราจะลอง ดันรถเข็นออกไป ที่ระเบียง นี่ ร่องรอย หนูนินมานอนอยู่ตรงนี้ ก็มาคุยเล่น หนูครับ เราเลี้ยงเขาเราก็ต้องยอมรับเนาะ ไม่ว่าหมาว่าแมว เขาทำอะไรเสียหายเราก็ต้อง อภัยให้เขา เขาก็มาคุยเล่นนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะดัน เนี่ยค่ะ อะไรต่อไม่อะไร เขาเขาก็ไม่ชอบ อาทิตย์นี้ได้ยิน ได้ยินสองคนนะคะ ว่าบ้านไม่ เป็นระเบียบเรียบร้อย เอ้า บ้านตัวเองก็เอาเต็มที่ ยิ่งตอนนี้เราเดินไม่ได้อีก วันๆ ก็ ขอให้มีข้าวกิน ขอให้มีอะไรกิน เพราะว่าจะต้องกินยา ตรงเวลา หนึ่งสอง อึ๊บ ว้าว อุ้ย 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 อ่ะ ได้แล้วค่ะ ที่มัดผมมาตกอยู่ตรงนี้เอง เอาเตอะ อย่างได้ก็เอา ตามสบาย จัดแบบไหน เอาตามสบายเลยเจ้า ข้าเจ้าปอแล้ว ทำมานักละ คิดมานักละ ทำให้ไว้แค่นี้ นี่ก็หลายล้านแล้วนะเนี่ย กว่าจะเป็นบ่อปลากว่าจะเป็นบ้านมานะฮะ โอ้แต่ก่อนเป็นนานะเจ้าเนี่ย ให้หน้าพุ่นซ้ำเป็นนาห้องแต่เจ้า ถมไปเนี่ยบ่ฮู้เสี่ยงตัวใดแล้ว ซื้อหาถูกแท้ ซื้อสองแสนห้า แล้วก็ถมไปอย่างไปโอ้หลายล้านจ้ะ <laughs> บ่ได้จดเลย จดก็บ่ฮู้จะไปเบิกที่ไผ <laughs> ถ้าลูกคนโต เขาก็คงบริการเราอะ เอ่อถ้าถ้าเป็นลูกคนโตอยู่นะ เขาจะให้แม่เดินละ เขามาให้แม่ นั่งรถเข็น เขาบอกว่าแม่ติดรถเข็นแล้วแม่แบบ แม่มาถึงขนาด ที่จะ ติดรถเข็น <laughs> เอาแค่นี้เนาะ เพราะว่า ไปอีกต่อไปก็เดี๋ยวก็จะลงนั่นละค่ะ บ้านเฮาบ่เนียบ บ้านเฮาบ่ลงข้องข้าง หมายถึงพี่สาวอะจ้ะ ก็พี่สาวบ้าน บ้านเปิ้นคนงานอย่าไปสิบปลาย เวลาคนงานว่างพวกก็เอาคนงานทำ แล้วเฮามีผายเฮาอยู่คนเดียวแล้วก็ยิ่งอย่างมาได้หั่น เอาแต่ปีตามสบาย มาแค่สองสามวันมาได้แล้ว โอ้ชอบบรรยากาศแบบนี้ ขอ Irish Coffee สักแก้วค่ะ แล้วก็วอฟเฟิล ใส่ครีมเยอะๆ <laughs> โอเคค่ะสำสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ